สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด พิษโควิดฉุดยอดขาย “ชุดนักเรียน” ผู้ปกครองพาบุตรหลานเลือกซื้อ “ชุดนักเรียน” ก่อนเปิดเทอมพบว่าปีนี้บรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาจากพิษโควิด -19 ส่งผลทำให้ผู้ปกครองจับจ่ายน้อยลงร้านค้าแถมถุงผ้าพร้อมหน้ากากอนามัยบรรยากาศประชาชนจังหวัดนราธิวาสที่มาเลือกซื้อ “ชุดนักเรียน” ให้กับบุตรหลานค่อนข้างจะซบเซาแม้ว่าจะใกล้ถึงช่วงเวลาเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ที่จะมาถึงแล้วก็ตามนายสุรพล รุ่นโพอายุ 60 ปีเจ้าของร้านประเสริฐเวิลด์สปอร์ตซึ่งตั้งอยู่ที่ 145 ถนนพิชิตบำรุง ตำบลบางนาค อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยว่าที่ร้านจำหน่ายเครื่องแบบนักเรียนนักศึกษาเงียบเหงากว่าทุกปีไม่คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมาสืบเนื่องจากปัญหาการเกิดเชื้อไวรัสโควิด -19 และปัญหายางพาราปาล์มน้ำมันมีราคาตกต่ำรายได้ลดลงจึงทำให้ต้องใช้จ่ายแบบประหยัดกว่าเดิมโดยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปกครองเด็กเล็กอนุบาลไปจนถึงประถมตอนต้นและมักจะมาเลือกซื้อ “ชุดนักเรียน” ไป 1-2 ชุดโดยราคาจะอยู่ที่ 150 บาทจนถึง 420 บาทนายสุรพล รุ่นโพอายุ 60 ปีเจ้าของร้านประเสริฐเวิลด์สปอร์ตยังบอกอีกว่าจากปัญหาที่โรงเรียนเรื่องวันเปิดเทอมและปัญหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ประชาชนลดการซื้อโดยคิดว่าช่วงใกล้เปิดเทอมจะมีประชาชนพาบุตรหลานมาเลือกซื้อ “ชุดนักเรียน” มากกว่านี้แต่ก็จะเลือกซื้อในของที่จำเป็นไม่มากกว่าปีที่ผ่านมาแม้ว่าปีนี้ราคา “ชุดนักเรียน” และอุปกรณ์การเรียนที่มีราคาเท่ากับปีที่ผ่านมาไม่ได้มีการปรับราคาขึ้นแต่อย่างใดนอกจากนี้ทางร้านได้มีการแถมหน้ากากผ้าเพื่อใช้ใส่ไปโรงเรียนและแถมถุงผ้าให้นางรอหิมะสาและอายุ 35 ปีอาชีพค้าขายกล่าวว่าปีนี้ซื้อเฉพาะชุดที่จำเป็นสำหรับชุดที่มีอยู่แล้วก็ใช้ของเก่าเพราะช่วงนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ขายของได้น้อยลงแต่มันก็มีความจำเป็นต้องซื้อให้ลูกเพื่อการศึกษาของลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐขอบคุณครับ